โรงเรียนพระกุมารมหาสารคาม เปิดรับสมัครนักเรียนประจำปีการศึกษา 2567 โดยเปิดสอน 3 ระดับดังนี้ ระดับเตรียมอนุบาล ระดับอนุบาลปีที่ 1 ถึงปีที่ 3 และระดับประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงปีที่ 6 และทางโรงเรียนพระกุมารมหาสารคาม มีการสอนเสริมทักษะพิเศษต่างๆ ให้กับนักเรียน อย่างเช่น โครงการห้องเรียนภาษาอังกฤษ หรือโปรแกรม IELP เรียนกับชาวต่างชาติเจ้าของภาษาโดยตรง เรียนภาษาจีน เรียนว่ายน้ำ เรียนคอมพิวเตอร์ และเรียนกีฬา และยังมีการเสริมทักษะทางด้านดนตรี เช่น เรียนเปียโน เรียนกีตาร์ เปิดรับสมัครตั้งแต่วันที่ 13 ธันวาคม 2566 ถึงวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2567 สอบคัดเลือกในวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2567 รีบมาสมัครกันนะคะ เพราะทางเรารับจำนวนจำกัดค่ะ หรือสามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่แฟนเพจโรงเรียนพระกุมารมหาสารคาม เว็บไซต์ www.holymhk.ac.th ไลน์สำนักบริหาร ID Line 085 821 9917 หรือสามารถโทรติดต่อสอบถามได้ที่ โทร 043 721 957 หวังว่าโรงเรียนพระกุมารมหาสารคามจะได้เป็นส่วนหนึ่งที่จะพัฒนาบุตรหลานของท่าน ตามปรัชญาของโรงเรียนที่ว่า วินัยดี มีคุณธรรม นำปัญญาพัฒนาชีวิต มาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเรานะคะ พระกุมารให้มากกว่าความรู้